วันที่15มันเป็นมื้อวันหยังวันเสาร์บ่
โอ้วันเสาร์โอ้
ก็เดี๋ยววันที่5วันที่เช้าป้าสลองกันเนาะ
มันได้ยินกันวะ
<laughs> โยเนาะ
คือว่าวันที่
สลอง
15ฮอดวันที่เช้าบ่
แล้วว่า
ว่าจะร้องหามือหาคืนบุญว่านะ
เฮงเนาะ
แอมรถปัดจากมู่เลย
ว่าอยู่นี่ก็มีแอลลันปัดอยู่บ่นี่
บ่สิ เอ้าทางในบ้านเราว่าเราจะเอาตู้มาเปิดแล้วว่ะ
บ่โอ
แล้วก็ไผพอ้ดงานไปสิมีรางวัลให้
ว่าตายชอบก่อนทำเงาแรกนี่
ในมะขามพูดหาในเหรอ
ชอบก่อนนี่ใช่ดิเนาะ
จนอดกลั้นความดีไว้บ่อยู่ ทบแล้วล้มหิวให้ต่อกัน ข่าวดังนั้น
จังไดหิวกระตายหยังอันนั้น เมื่อไร โอ้ยเนาะ ฮ่าเด้อ โอ้ย ลดค่าใช้จ่ายน้ำมันลงก่อน แม่นแม่น
มาหาทางน้องสาวกัน เปิดเลย
พน อยู่ไสล่ะ โอ้ได้ยินแต่เสียงอยู่ในเฮือนพู
อันที่เจ้าว่ามีเรียกกับเพื่อนนะ มาเคลียร์รถ
เนาะโดยสบายดีสบายดี <laughs> ใช้เรียกหยัง
มียัง เอ้าว่ามีเรียกกับเพื่อนมาเคลียร์
<laughs>
มีเรียกนี่แน่
ไม่ยังระบาดนี่
โจ้หวัดนี่
ทางอันในบ้านเพิ่นมาหาเอื้อยตั้งแต่เช้าแล้วเพิ่นบ่เห็นเจ้ามาเพิ่นก็เลยว่าฝากเอาไว้นำน้องให้ทางเอื้อยไปแจกให้ทางทีมงานเพิ่น
มีแต่เอื้อยสิไปไหว้เฮือนบ่เตียงบ่ได้คุยกัน กับเพิ่นแล้ว
โดย
เพราะว่าเตียงเพิ่นเป็นนั่น
เอาเรื่องเฮียน
โดย
เอา
ข่าวบุญบ่
แม่น
ไปสิฉลองบ่หรือจังได
อ๋อ มื้อไรนี่
ก็วันที่15คือหยังวันเสาร์บ่
วันที่15ฮอดวันที่เช้า
วันที่15มันเป็นมื้อวันหยังวันเสาร์บ่
โอ้วันเสาร์โอ้
ก็เดี๋ยววันที่5วันที่เช้าป้าฉลองกันเนาะ
มันได้ยินกันวะ
<laughs> โยเนาะ
คือว่าวันที่
สลอง
15ฮอดวันที่เช้าบ่
แล้วว่า
ว่าจะร้องหามือหาคืนบุญว่านะ
เฮงเนาะ
น้องเลยบ่รับเอาบุญน้ำกันบ่
โยเนาะทำให้ก็เอาเฮ็ดได้ซะ
แล้วก็สิได้แจกเด้อเลยเอาบุญน้ำกันเด้อ
เออ เออ
ฝากให้บ่เวียดน้ำเด้อเอาบุญที่
เออ
แต่ศรัทธา มื้อวันที่15เนาะวันเสาร์
เออ
ถึกมื้อจักคำ
ก็ อยู่ในซองมีอยู่เบิ่งในซอง
เบิ่งบ่เป็นบ่ปากนำ
แฮม 3คำ
<laughs> อ่ะฝากให้อันใด
โดยโดยโดย
แล้วก็น้องแววตาได้คือเห็นเดี๋ยวนี้
นั่นก็ไปก้นมัน
โอ
อันนี้ก็ป้าไว้นี่ก็ได้เดี๋ยวให้เพิ่นดอก
้ ฝากไว้น้องแววตาแน่
โอเค
มาได้แอวรันปัดน้ำกัน
เพิ่นสิอันสลองอยู่เฮียนนี่เหรอ
แม่น เฮ็ดบุญกองข้าวหั่นแหละแต่ว่าเพิ่นก็สิฉลอง
สลองเลยเอา
จักซองนี่เพิ่นเนะมานี่
14บ่
โอ้14เนาะ
เซไปนะเนาะ
เจไป
ถือว่าจัดใหญ่อยู่
แมนแมน โอ้แม่ไปฝากแม่บุญเจ้าก่อน
เนาะใช้ขวดเฮือนบ่น่ะ
เดี๋ยวว่าโอ้ยเอาให้แล้วกับแจกบุญแล้วเนี่ย
อุ้ยเหลือมามาบบาทนี่ หนู จงใช้ใกล้จะได้ขึ้นมานอนเลยนะเบิ่งจังเทียแต่กวดนี่ มื้อใดผล
โอ้มื้อ วันที่1
วันที่หนึ่ง
โดย
ที่หนึ่งอันสิมาฮอดนี่
แม่น
โอ้หาเงินทันอยู่บ่นี่เนาะ
ทัน
โอ้ยวันที่หนึ่ง เงินออกที่24บ่ได้ผลเนาะติดหนี้ไว้บ่ได้โอ้ย ถูชาโยถูชาโดเป็นมาน้อนี่ฮะ ลูกไผน้อนี่ ใช้แม่จอยเด้ ฮะใช้แม่จอยตัวเด้ <laughs> สามห้องนอนพี่น้องเนาะ นี่เด้เบิ่งเนาะสิถ่ายให้สาวเมย์เพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นยังบ่เข้าใจที่บ่ต้าว่าถ้าเฮ็ดสามห้องนอนเนาะ คืออีกห้องหนึงน่ะเฮ็ดแนวนี้เนาะคือเฮือนสาวพลนี่เห็นบ่ประตูมันสิมาไขอยู่ในนี่นะประตูมันสิมาไขอยู่ใน สิมี1 2 3เนาะนี่ คือจังหวะนั้นนี้ แต่ว่า ความคิดบอต้าเนาะความคิดบอต้านั่น อีกห้องนี่แหละเฮ็ดให้มัน มีระเบียงบ่นี่จักหน่อยสินะจงไว้ประมาณจักเมตรหนึ่งหรือว่าเมตร20พี่น้องเนาะ แล้วก็ยื่นออกมาพี่นี่นะ แล้วก็เอาอีกห้องหนึงนั่น ให้มันหอมลงจักหน่อยนี่นะ <laughs> นี่ พากันโซเลกันมื้อน่ะเนาะ
เอ้า มันยัง
เฮาบาดนี้ให้แล้วบาดนี้โอ้ย
มันยัง
เนาะ อยู่ว่ากันหากันเช้าพี่น้องเอ้ย
ตาแล้วเห็นยังบ่ตาแล้วกี่
<laughs> โอ้ยเนาะสวัสดีชาวจ้อย
บ่แล้วเรากลม กลมเงยกลมเงยอยู่ในประตูแหละอยู่ๆก็กองก้นให้เลย
<laughs> ให้ได้ตกใจเพิ่นกี้ว่าเป็นช่าง
เมื่อตีลูกคนบ่
บ่ ยังบ่ได้ใกล้ใช่
ไปเมื่อป้าก็เด้อนี่เด้อโดยมาเมื่อวันนั่นมาห่วงงานนำกัน
โด ย
เข้าบ่
โดย
แอวรถปัดจากมุ่งเลย
ว่าอยู่นี่ก็มีแอวลานปัดอยู่บ่นี่
ว่าสิ เอ้าทางในบ้านเราว่าเราจะเอาตู้มาเปิดแล้ว
บ่โอ
แล้วกับให้พอ้ดงานไปสิมีรางวัลให้
บ่ได้ชอบก่อนทำเงาแรกนี่
ให้มาขาพูดหาในเหรอ
ชอบก่อนนี่ใช่ดิเนาะนี่ สาวจ้อยชอบแล้วบ่
ยัง
เออจังน้อยจังไปเฮาจะเนาะจังน้อยจังไปแอน
ฮะไป เว้ย
ฮะ บ่ว่าสิชวนสาวจ้อยไปชอบมันอยู่
โอ้ยตาตาเจียเมียนบ่
กก หมากแล้วรอดแล้วฮะ ฮะ มายังเป็นตู้บนช่วงอันนี้บ่ สาวจ้อย อันนี้บ่
โอ้ยแนวลินที่ซื้อมันบ่ได้แม่นอันนั้น
เออนี่เจียงในมันซื่อโอ้เบิ่งเบิ่ง แฮม3 ค่ำบ่
แม่น
เออ
เห็นจังค่ะมันถึกมือวันเสาร์บ่
เวลา 7 โมง 00 นาที หรือว่า5 โมงเนาะ7 โมง
โดย
พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ จังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเอ้ยว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเนาะพี่น้องเนาะ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กา แวะเวียนขึ้นมาทางเฮือนสาวจอยสาวพลพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนสาวพลเพิ่นก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะเฮือนสาวจอยเพิ่นก็แล้ว นั่นแหละเนาะยังแต่ทาสีบาดนี้ยังแต่ทาสีตกแต่งเนาะถือว่าตัวเฮือนนี่ แล้วแล้ว ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย น้องท้องใสไปใช้ใช่มื้อนี้ พักผ่อนบ่
โอ้ เพิ่นออกนะ
ติดตั้งเรียบร้อยเนาะ แน่นหึมๆพี่น้องเนาะ นี่ฝังผูกใส่เนาะอันนี้บ่ได้ฝังผูกฝังเล็กใส่เลย ได้คือกันพี่น้องเนาะ นี่ก็โอ้ยแน่นหึมๆละ สีมือสร้างรถเพิ่นบ่นี่
โดย
เอ้ย คักแล้ว เส้นหนึ่ง ประมาณเส้นหนึ่งสองเส้น หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เส้นหนึ่งมีอยู่ เส้นหนึ่งมีอยู่6 เมตร แต่ว่าอันนี้นี่สิ เบิดอยู่เส้นครึ่ง นะ ทำเส้นหนึ่งนี่สิบ่พอนี่นะอันนี้มันก็เกือบเมตรไป เกือบเมตรไป บัดเฮือนครัวเด้บ่ได้เฮ็ดบ่
ขอเอาไว้ในอนาคต
ในอนาคต โอ้ยถือเลขก็จังเฮ็ดเนาะ
สำนี้ก็ดีใจแล้ว
เอ้ยทำนี่ก็ยันกวดบ่ไหวนะนี่ยันคาดกวดแล้วเบิ่ง
เฮือน เฮือนกับเฮือนครัวมันบ่สำคัญดังอยู่ไสก็ได้
แต่เก่าเห็นว่าสิมีเฮือนครัวเนาะยังดังไปโลดยังอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น โดย
ก็เข้าใจอยู่ FC เพิ่นก็อยากให้เฮ็ดเฮือนครัวเฮือนหยังแต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะทำเพิ่นช่วยๆมาก็บ่ติบ่ว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
แต่ว่าซำนี้ก็โอ้ยพี่น้องเนาะ ถือว่าสุดๆแล้วได้นี่ก็ได้ แต่ก่อนเฮือนครัวห้องน้ำบ่มีก็ ยัง อยู่ได้เนาะสาวพลเนาะ
โดย
แบบนี้ก็ถือว่าโหใหญ่โตโมโหฬารพี่น้องเอ้ยงามหลายดีใจนำ ห้องน้ำก็ย้อมสีเรียบร้อยมาบัดนี้เนาะ โอ้ จังได ให้กอบนอนแล้วทั้งนั้น โอ้ ตัวได้ห้องท้องใสครับสาวโพนเอา
เอาห้องนี้แหละ
จะห้องนี้บ่เอาหมดห้องนั้นได้จ้ะ
แม่น ก็เอาไว้นั่นแหละเฮาเสือแม่ตู้
ไว้อันเฮ็ดหิ้งพระบ่ ฮะ
ทางแม่ตู้เพิ่นว่าลูกเพิ่นอยู่
ยันว่าพ่อกับแม่น่ะนอนยามประตูเนาะ <laughs> คือว่าแหละพี่น้องเนาะ ห้องพระกับห้องคนนอนนี่เพิ่นบ่ให้ไว้นำกันเด้เห็น FC เพิ่นเม่นมาเนาะ
โดย แม่น
เพิ่นว่าไปอันไหว้พระอยู่ห้องนอนได้ว่าซั่นถ้าว่าแบบว่า พระใหญ่ๆไปตั้งไปหยังเพิ่นว่ามันบ่คักเนาะ
โดย
เฮือนหลังเก่านี่ก็มีอยู่บ่สะพด พระมีบ่ห้องพระห้องหยัง
บ่มี
หรือว่าชุมเจ้าถืออันศาสนาอันนี้บ่
ถืออันนั้นซื่อๆอิหยัง
ผีบ่
มีแต่ของแม่ตู้หั้นแหละเทพธิดาเพิ่น
โอ้พี่โม
โดย
ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้น ผีผ้าเนาะ ผีผ้าเอ้ยมาเขาเต้นรำ
โดย
นี่คือของบ่าวเวียดของน้องแววตาของบ่าวต้าเนาะพี่น้องเนาะ3ซองพี่น้องเอ้ย
โดย
เอาบุญน้ำกันเนาะ นอกจากบ่าวต้าแล้วพี่น้องเนาะถ้าว่ามีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะอยากร่วมหมู่บุญ กะ ยินดีเนาะพี่น้องเนาะกะ บ่าวต้าก็ สามารถเนาะ นำ มาหมู่ให้ได้เนาะยันว่าผู้แขกไก่ไทยอื่น
โดย
บ่สะดวกมาพี่น้องเนาะหรือว่ามาเองบ่ได้
โดย
ก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เพราะว่า ถือมื้อวัน
วันเสาร์
เสาร์บ่
วันที่15
วันเสาร์วันที่15เอ้า
โดย
บ่ต้าได้กันที่12อ่านเบิ่งเด้อ ผลกันที่12นี่มีกันเชียงซีอีกเนาะ
โดย
อ่านเบิ่งอ่านเบิ่ง
กันที่12ซื่อสัตย์ คติ สักขติบันเป็นกันหายโศก
อ่านดังๆเด้ FC เพิ่นบ่ได้ยินเด้
พอพบกัน ในดงกว้าง เขาวง ละวังเวท สมซื่อด้วยเห็นหน้าผำกัน จนอดกันความดีไว้บ่อยู่ ทบแล้วทบล่ม หิวให้ต่อกัน ข่าวดังนั้นทางมวลหมู่ เสนา เททวงทบยาวผมน้ำเจ้า พอหายเศร้าบรรเทาความโศก แจมเจ้าอภัยให้แก่กัน โทษทอผ้าพระย่อยอมพิษ ทางไมตรีต่อเติมเอาไว้ แล้วจึงได้เชิญชวนองค์พระเวท ให้ลาเพศพระหนวดพระหมวดไว้ให้ขึ้นเข้าสู่นคร ในตอนนี้ เป็นตอนให้โศก ไผผู้มีโศกได้บูชาไว้แม่นดีแท้แล้ว
อ้าวเนาะสาธุฉันพี่น้องเอ้ย <coughs> วันนี้มื้อบุญเนาะมื้อบุญนี่ถือวันเสาร์วันที่15เนาะกงกับแฮม3ค่ำ เดือน3พ.ศ. 2568เป็น มื้อตกแต่งเครื่องกองบุญและ กองข้าวใหญ่ โฮมหัวหน้าบ้านต่างๆเวลา 19:00 น.มีพิธีไหว้พระหับศีลฟังธรรม ประเทศนาเนาะ ตอนกลางคืนมีการ คบงานตามประเพณีว่าซั่นวันอาทิตย์ วันที่16เดือน2เนาะเดือน2ปี2025กงกับแฮม4ค่ำ เดือน3เวลา โอ้วันที่2พี่น้องเนาะอ่านผิดเด้อบ่หันเด้อ วันที่ เอายังนี่
ใช่ วันที่
วันที่16หรอวะ
แม่นวันที่16เดือน2ปี2025
เอ้ามันคือว่าเป็นเดือน3เฮาเลย เดือนยังเป็นเดือนเลยแต่ว่าเพิ่นใช้เดือน2นั่นเนาะ
แฮม4ค่ำเดือน3ลาว
เป็นเดือน3ลาว
แม่น
เนาะเอาโอเคจะบ่ผิดเด้อพี่น้องยันว่าผิดสิดอกเนาะ เดือน3ลาวเนาะพ.ศ. 268เวลา7โมงหรือว่า5:00 น.มีการตักบาตรถวายสังฆทาน แก่พระสงฆ์เนาะแด่พระสงฆ์และ สามเณรเป็น อันจบพิธีว่าซั่นเนาะแสดงว่าเพิ่นเริ่มแต่วันเสาร์ ถ้าว่ามามื้อวันที่16นี่แม่นมื้อตักบาตร
แม่นมื้อสุดท้าย
มื้อตักบาตร ใบดีการเข้าบุญกองเข้าและ ฉลอง โรงเรียนว่าซั่นเนาะ ที่ วัดศรีสมซื่นโอ้นี่บ่
แม่น
ศรีสมซื่นบ้านดงเมืองยาง สมัคคีไซพี่น้องเนาะ สาธุพี่น้องเนาะบุญนำกันนะเก็บไว้ก่อนบ่ได้จังให้ บ่าวเวียดน้องแววตาเพิ่น มี สาวบุญว่าหยอกชื่อตีแอวลั่นปัดเพิ่นให้รางวัลนี่ แอวลั่นปัดลีก็สิได้ซ่อมซะก่อนแล้วฉันก็ลั่นปัดบ่เป็นละพี่น้องเนาะ
ปัดไปทั่วโลด
ปัดไปทั่วเลยติ มักเต้นอยู่บ่
บ่
ฮะ
บ่
บ่ติ
โดย
อ่ะบ่เวียดเอ้าอีแน่สิให้นี่สาวบุญฝากไว้ให้นี่เอ้า
เอาแล้ว มีหยังอ่ะนะ
จักสาวบุญว่าฝากไว้ให้บ่เวียดแน่พะชัน
หนึ่งเด้อ
เอา
ได้ชมได้ช่อง
เอาบุญนำกัน
ข่าว
สองข่าวเบิ่งโดจักว่า มาจากสหรัฐอเมริกาจัก
โทษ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 ผู้คนนี่นี่
บ่
ว่าหยอกคือดอก
<laughs> เดี๋ยวว่าฮูบอันหัวยองๆนะเนาะ
อยู่บ้านไหนบ้านเราเองนี่บ่เนอแถวใกล้นี่บ่
อ่านเบิ่งก่อนแหละ
ก็จะกลัวบุญยังซื่อๆเด้อโอ้คิดออกเลยนี่เนาะ โรงเรียนนี่
โรงเรีย
วันที่ 15 หา16เดือน2เอามันก็เดือนนี้บ่แม่นแหละ
น นี่แหละมืออื่นมือฮื้อนี่แหละ
เนาะจะจ้อยนี่
แม่น
อื่นมือฮื้อสิมาฮอดนี่แหละนี่
เอาแล้วสันบานนี่
ว่าอยู่ ว่าเอาได้เตรียมได้ สะพลยัน
ไปสิบ่มามื้อนั้น
สะพลยังไม่รับไปนอนอยู่สะพลนี่
เพิ่นเอาอันนี้มาลงแน่บ่
กับบ่ฮู้นำเพิ่น
โอ้ เนี่ยแนวฉลองอยู่วัดเลยเนาะ
เพิ่นจัดขึ้นอยู่วัดเลย
ใกล้ๆนี่ ตืดตืดแล้วผู้อยู่โรงเรียนพร้อมแล้ว
น้องน้ำผลกับสาวจอยอยู่ไว้ดอกหัวเก่งหัวไกวนี่นะข่อยว่า
บ่สาวจ้อยสิเต้นบ่เก่งคำสะพลดอกเบิ่งฮักเลย
เบิ่งหุ่นบ่เบิ่งหุ่นบ่
เบิ่งหุ่นนะ
อ่ะ เก็บไว้ก่อนฉัน
<laughs>
ในบุญได้นี่นะ
ใช่อ่ะตะกอมลูกเรานอนบ่
แม่ลูกมันให้แอบ
ลูกให้ คือเคยเห็นแหละเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เขาเดียวแอบเขาเดียวแอบลูกเรา
หอดโมงนะหอดโมงแอบโมงนี่นะ
ฮอดโมงแอบฮอดโมงอยากนอน
นี่ข่อยก็แอบน้องน้ำผลกันแหละมีแกงน้ำมน้ำไม้ก็ตักมาได้บาดนี่มันเริ่มฮ้อนเริ่มหยังละ
อะไรก็ได้ แล้วก็ บ่ได้ไปหาเนาะไปหาอยู่บ่ฮะ
เอาห่วงแยงลำคามวานเขาได้ซะ
บ่มีแล้ว บ่ค่อยมีแล้ว โอ้บ่ได้ออกนำทองใส ออกไปก็บ่ได้ขึ้นดอกมันขึ้นบ่ได้
ลมเนาะ
ถ้าทองใสใครแน่นขึ้นอันนี้มันแบบตัดใหม่อยู่ในสวนเพิ่นบ่ได้ออกไปนา
จะมาเฮ็ดเตาบ่
แม่นตัดใหม่มากองไว้กองไว้บัดนั้นเอาเข้าทีเดียว
เอาเนาะบ่ได้อยู่ซื่อนะพี่น้องเนาะตีแต่
คนดู
สร้างเพิ่นบ่เมื่อ
เบิ่งอาวุธแล้วก็ฮู้นะน้องทองชัยนะ
แล้วผ่านมานี่ได้จักมื้อละ
โอ้หลายแล้วหลายมื้อเติบโดย
หลายแล้วบ่ โอ้เพราะว่า
ได้3-4มื้อ
บ่ได้ขึ้นมาเฮือนสาวพลนี่บ่แม่นฮอดแล้วจัก4มื้อ5มื้อ เจ้าบ่ได้คอยขึ้นมาเนาะ คือว่าน่ะมันเบิดเวียกแล้วนะบัดนี้เนาะ
โดย
ถ้าเฮือนสาวจอยแล้วก็จางปางแล้วเนาะ ถอยยังทาสีสิติบัดนี้ สีมีแล้วบ่สีนี่
ทาสีติดกะโหลบ่
แต่ว่าทางเพิ่นมันมาเฮ็ดแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าแต่เฮือนสองหลังนี่นะมีงบพอเบิดคือกันได้พี่น้องเนาะมันนะ ขึ้นอยู่กับสร้างเพิ่นซื่อๆเนาะถ้าสร้างเพิ่นว่างเพิ่นมาเฮ็ด
โดย
เพราะบางคนว่าโอ้เฮือนสาวจอยงบบ่พอบ่จังได๋จังซั่นจังซี่นะ จากที่ฮู้มานี่มีอยู่พี่น้องเนาะมีแล้ว
สร้างเพิ่นก็มีรายเวียกนี่เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮือนหลังนี้
เสียงเบิ่งป้างเบิ่งป้างนี่บ่
แม่น
เอามีลายหมองลายบอล
เพิ่นย้านได้เฮ็ดวัดแล้วเพิ่นสิย้านบ่ได้เฮ็ดเพราะว่ารับงานของเพิ่นไว้แล้วก็ จะเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเพิ่นว่า
จื้ออยู่บ่แม่บุญเว้านะเฮือนหลังนี้เบิดเท่าใดก็
240,000 เท่าใดตอนนั้น
เท่าใดแม่บุญ 240,000 เท่าใดก็ คือว่ามี 2,000 ทองอย่างผมบ่
46,000 ไป
246,000 ไปแต่ว่ารวมๆแล้วเกือบ 300,000 นะถ้าไปไล่ ทั้งลุงเฮิมแน่ทั้งเบาแสนแน่ทั้งปั๊บดอกปั๊บดินแน่เนาะ
แม่น
อันนี้คือคร่าวๆพี่น้องเนาะ
โดย
ได้ออกมางามทำนี่นี่ก็ป๊าดโธ่เนาะ เอาบัดมื้อนอนก็ อย่านอนรับนอนเจ็บหลายเด้อ เอาอันตัวเด็ดตัวดีเนี่ยเนาะพอได้อันสู่สร้างรถเพิ่นอันจักล่างสองล่างว่า เพิ่นก็สิมาอยู่ติเนาะ
โอ้เอ็มทันได้บอก
พลาดบ่ได้ติแต่เก่า เพราะว่าเฮ็ดเฮือนแล้วแต่ละหลังในส่วนหลายก็ผูกแขนให้สร้างเนาะ
ถ้าเพิ่นมาได้ก็อยากให้เพิ่นมาอยู่
ผูกแขนให้สร้างโน่นนี่นั่นนั่นแหละมาอยู่ดอกสร้างรถนะบ่มาไงเอ้ยบุญไปอันลากเอา
โดย
ไปลากไปแก้เอา <laughs>
ขนาดมาเฮ็ดเฮือนเพิ่นยังมาได้เนาะ
มาได้
ขึ้นซื่อๆยัง
เพิ่นมาอยู่ดอกเพิ่นมาอยู่ดอก ใช้ลูกๆไปโรงเรียนบ่
ไปแล้วบอกผู้ใหญ่ผู้น้อยนอน
โอ้มันคือเห็ดในตู้แล้วอย่างนั้นบ่
แม่น
เบิ่งเดี๋ยวไปหาในตู้แล้วกันเนาะสบายดีน้องโบดโดย เบิ่งเราหยอกในตู้แล้วก่อน เราหยอกแล้วบ่แล้วได้มื้อนี้ เพื่อนสิขึ้นปะแล้วหน่อยเราสิลืม
บ่ย่านเนาะย่านแต่เราลืมเนาะ
กดพออยู่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวรับทั้งนั่งแล้วสิดอก โอ้สวัสดีตู้
ถามแค่นี้เลย
ฮะ
ค่อยถามกับเจ้ามัน
ถามหยัง
ใช้บ่ตาเพิ่นบ่ได้มาบ่
มาเนาะ
จักว่า
ไม่ยังอันเมื่อยเขี้ยวบ่นะ เมื่อยเขี้ยวแล้วคายไว้
มันบ่มีหนังหมดแล้ว
เอ้าคือผู้ทิพย์น่ะ
บ่มีเงินเชื่อนังลูกเอ้ย
เลยยอมเอาโอ้ยเนาะ ใกล้สิขึ้นเฮือนได้ใกล้สิขึ้นเฮือนได้
เพียง
ใกล้สิขึ้นเฮือนใหม่แล้วว่ะบ่ได้ฝันดียังบ่
โอ้
หืม
ก็ว่าได้ใช้บ่ตาเพิ่นเห็นมา จัก
มาเลยเด้มีหยังสิบอกเอา
จังได๋เห็นพะโลมา
บอกก็เดี๋ยวว่าถามหามีแนวสิบอกนะ เนาะ
แม่แล้ว จ้าขึ้นบ้านนาแพกพุ่นละว่ะ เพิ่งน่ะไปเฮ็ดน้ำยาวก็บ่ลูกเอ้ยบ่ม่วนยาวในแหละ
บ่เพราะว่าทางบ้านนาเพจนั่น จัดยังถ่าพอเขาน้องแววตาเนาะพี่น้องเนาะนั่นก็มีเวียกอยู่เพื่อนตาตาเพิ่นแหละแล้วก็
กันคนแห่งคักเลยแห่งบ่มาเลยบ่มาไกลเลย
ก็มาอยู่เนาะพระสิบ่มาอยู่ดอก
สิมาให้เลย
ก็หาแนวฝากแนวต้นดูก็มาเรื่อยเด้อ
มาบุญนี่ก็มาแล้วเนาะ
เอ้ามื้อนี้ก็บ่ได้มีแนวฝากแนวต้นหยังเด้อ
บ่ตา
ฮะ
บุญนี่ก็มาบ่
มาอยู่เนาะถ้าบ่ติดธุระปะปังเอาไว้ชื่อภูชื่อหมากเด้อ
โอ้ลูก
โดย
ให้หังกว่านี้
<laughs> สาธุแน่เนาะ เอาโอเคเสตู้เนาะ
ให้รวยกว่านี้ลูกเอ้ย
โดย แวะเว้าหยอกไม่ตู้เพิ่นดอกพี่น้องเนาะคือเห็นนอนทั้งนั่งสิดอก ขอบมุกขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ามื้อคืนเฮือนน้องน้ำผลเนาะ กับวันที่1เดือน4เดือน4ลาวเฮาสิมาฮอดนี่แหละพี่น้องเนาะอีกบ่โดนปานใดนะ กะเกียมเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองเบิดสุขสุขคนขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย